สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าเกมการเมือง เราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ไทยและกัมพูชาที่เป็นประเด็นร้อนตอนนี้ เราจะมาเล่าให้ท่านฟังค่ะว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของการเปิดฉากปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาของเหตุการณ์ทั้งหมด รวมทั้งมันจะจบได้อย่างไร มารับฟังกันเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วคงเข้าใจได้ว่ากัมพูชาตอนนี้อยู่ในสภาพเช่นไร ถ้าเขาไม่รบก็ทำอะไรไม่เป็น และการรุกรานดินแดนคนอื่นมาเป็นของตนเองและปลุกกระแสชาตินิยมเท่านั้นที่จะทำให้ครอบครัวตระกูลฮุนอยู่รอด และครอบครองประเทศได้ต่อไป แต่ไม่เคยคิดถึงประชาชนตนเองว่าจะยากลำบากและยากจนเพียงใด ถ้าเขาหันไปพัฒนาเศรษฐกิจและเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้าน เขาจะเจริญทางการค้าและความมั่นคง ได้รับการสนับสนุนจากประเทศต่างๆอย่างยุติธรรม และสามารถฟื้นฟูประเทศชาติ และทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้ ตอนนี้สงสารแต่ประชาชนกัมพูชาเท่านั้น ที่ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ นอกจากเปลี่ยนแนวความคิดของผู้นำประเทศ หรือไม่ก็เปลี่ยนผู้นำประเทศไปเลยยิ่งดี พี่สาวดิฉันเขาอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชา เขาเล่าให้ฟังเขาว่าบ่อยครั้งที่คณะของเขาไปแจกซื้อผ้าให้เด็กในกัมพูชา และเห็นว่าไม่มีอะไรกิน เลยไปสอนปลูกพืชผักและเลี้ยงไก่เอาไว้กินเอง พวกเขาไม่เคยได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชา น่าสงสารที่ขอทานเต็มบ้านเต็มเมือง วัตถุโบราณะ ปราสาทต่างๆทรุดโทรม ไม่มีการบูรณะให้ยั่งยืนอยู่คู่กับชาติได้ คนในประเทศเขาเท่านั้นที่ต้องคิดทบทวนและต่อสู้กับระบบที่ครอบเขาอยู่ สวัสดีค่ะ